สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกท่านครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Overhit วันนี้จะมา พาไป ชม การเล่น Overhit บนมือถือนะครับ เราจะใช้เครื่อง vivo S1 เป็นตัวเล่นนะครับ แล้วก็ Overhit ในภาคมือถือเนี่ย อัตราส่วนเขาจะ เป็นอะไรเขาเรียกอะไรเป็นอะไรเป็นแบบ CinemaScope เป็น20:9อ่ะมันก็จะเกิน 16:9 ไปนิดหน่อย นะครับแต่ก็ยังโอเค เราจะพามาดูว่า Overhit เนี่ย ถ้าเราเริ่มต้นเล่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ เราแตะเข้าเกมรอสักครู่หนึ่ง นะครับ รอสักครู่หนึ่งเข้าเกมเพราะเกมนี้อย่างที่เราแนะนำก็คราวแล้วทั่วๆไปนะเป็นการเล่นโดยใช้แท็บเล็ต iPad นะครับ อัตราส่วนภาพมันก็จะ ไม่เหมือนอัตราส่วนปกติจะเป็น 4:3 อัตราส่วนโบราณ แต่ตอนนี้เรามาอัตราส่วนยุคสมัยปัจจุบันแล้ว นะครับ โดยใช้มือถือ vivo นะครับ พอแล้วเราเข้าไปดูนะครับ เราเข้ามาแล้วมันก็จะมีเรื่องของภารกิจพิเศษที่ยังคาอยู่ ให้เราไปทำภารกิจพิเศษ เคลียร์เนื้อเรื่องบทที่ 1-3 นะครับ เราก็ยังไม่เข้าไป อันนี้เราจะมาที่จะพามาดูอันนี้ก็คือจะให้เพื่อนท่านผู้ชมเห็นว่า เมื่อเราเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยเริ่มเล่นใหม่ๆ Overhit เนี่ย ทุกเมนูจะใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับ เมนูพิเศษ ก็จะเข้าไปไม่ได้เลยเขาจะบอกหมดเลยว่า เนี่ย นะครับ ถ้าจะเข้าเมนูเนี้ยจะต้องเคลียร์เนื้อเรื่อง 1-5 นะครับ เนี่ยตอนเนี้ยเขาจะมีบอกหมดเลยเนี่ยนะครับทุกเมนูเนี่ยต้องเคลียร์หมดเลยเนี่ยต้องเคลียร์ นะ เนี่ยทุกอันเลยต้องเคลียร์หมดเลย นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่เคลียร์เนื้อเรื่องเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าเมนูอื่นๆเมนูพิเศษเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
あそこで何か
เมนูท้าทายก็เข้าไม่ได้ดูนะครับเมนูท้าทายนี่เห็นไหมครับ เนี่ยเมนูท้าทายเขาก็จะบอกเลยว่า ต้องเคลียร์เนื้อเรื่อง เคลียร์เนื้อเรื่อง ต้องเคลียร์เนื้อเรื่องหมดเลย นะครับ เมื่อต้องเคลียร์เนื้อเรื่องเนี่ยเราไม่มีทางอย่างอื่นเลย เราไปเล่นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับต้องเคลียร์เนื้อเรื่องอย่างเดียว
聖女たるも
เนี่ยเคลียร์เนื้อเรื่องอย่างเดียวอย่างอื่นล่ะเข้าไปไหนเข้าไปร้านค้าพิเศษร้านค้าพิเศษก็อันนี้เข้าได้ปกติ แต่ว่าถามว่าเราจะไปซื้ออะไรได้เมื่อเราไม่มีอะไรเลย เนี่ยนะครับ เนี่ย ข้าวของเราตรงนี้เราไม่มีอะไรเลยเนี่ย นะครับ เพชรก็ไม่มีเงินก็มีหน่อยเดียวนะยังเข้าไม่ได้เลย นะเพราะฉะนั้นเราก็จะซื้ออะไรไม่ได้ นะครับ เข้ามาดูได้แต่เราก็ซื้ออะไรไม่ได้ครับ เราก็ถอยหลังกลับไปร้านค้าก็ทำอะไรไม่ได้
そう簡単にへこたれるわけにはいかないよね。
นะครับ ไปเข้ากาชา
私を信じてくれるみんなのために。
เนี่ยเข้ากาชา กาชาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเรา ไม่มีเพชรที่จะไปจับฉลากกาชา ใช่ไหมครับ ตั๋วกาชาโบราณก็ไม่มี เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย ในกรณีที่เราเล่นใหม่ๆนะครับ
ねえ、今、あそこで何か動かなかった？
ไปดูฮีโร่สิ เมนูฮีโร่นั่นคือฮีโร่ที่เรามีอยู่มีแค่นี้ นะครับ ฮีโร่หลักๆของเราอ่ะที่เราใช้อยู่อ่ะ ก็จะมีเนี่ย มีแอสมีโซเฟีย นะครับ มี SSR อยู่2ตัวละคร แล้วก็มีแจ๊สเข้ามา 3 ตัวละคร แล้วก็จะมาได้ SR ช่วยอีก2นะครับ เนี่ย ก็ถือเป็น5ตัวละครที่จะลุยด่านเนื้อเรื่องไปได้ ก็โอเคนะครับ เนี่ยเข้ามาแล้ว เราเข้าไปดูในเมนูลัด เข้าไปดูในกระเป๋า ไม่มีอะไรเลยฮะ เนี่ย อาวุธไม่มีเกราะมีแค่นี้กรีมัวเครื่องประดับทุกอย่างโบหมดเลย เนี่ยเพิ่งจะได้รางวัลมาเมื่อที่เราสู้ ผ่านเนื้อเรื่องด่าน1 1-1 1-2ไปก็ได้มาได้รางวัลมาแค่นี้เป็นหินวิญญาณนี่ก็ไม่มีอะไรแล้ว นะครับจะไปเมนูไหนอ่ะไม่มีอะไรเลย สร้างก็ไม่ได้ นะไม่มีอะไรจะมาสร้าง นะฮะแล้วมีอะไรจะสร้าง นะครับ เนี่ยทำไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมีทางเดียวคือเราต้องเข้าเมนูเนื้อเรื่อง เรากลับไปที่ล็อบบี้
今、
เนี่ย
あそこで何か動かなかった？
ทางเดียวที่เราจะทำได้ก็คือ เข้าไปเมนูเนื้อเรื่องแล้วก็ลุยเนื้อเรื่องนี่ครับ เนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ย เนื้อเรื่องภาคปกติเนี่ยลุยให้หมดเลยนี่นะครับ01 02 03 04ลุยไปให้หมดเลยลุยไป นี่นะครับเนี่ยลุยไปเรื่อยๆลุยไปจนกระทั่งถึง ด่าน15นี่นะครับ14 15ให้ผ่านให้หมดนะ เนี่ยด่านเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยให้ผ่านให้หมดพอเราผ่านเนื้อเรื่องชุดนี้หมดแล้ว เนี่ยนั่นแหละเมนูอื่นๆจึงจะ โผล่ขึ้นมาให้เราเล่นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าไปสู้ในเนื้อเรื่องเนี่ยในเรื่องด่านหนึ่งเราเพิ่งได้1-1 1-2เราก็ต้องเข้าไปสู้1-3ครับ เนี่ยเราเข้าไปสู้ตรงนี้ แล้วก็ตัวละครเรามีแค่นี้ตรงนี้ก็มีแจ๊สเข้ามาช่วยมันไม่มีทางเลือกแล้วครับต้องเอาแจ๊สมา
このソフィアお姉ちゃんに任せなさ
แต่จริงๆถ้ามันไม่ได้จริงเราต้องขอยืมเพื่อน
い。
นะเราก็ไปติ๊กสมัครเป็นเพื่อนแล้วก็ขอยืมตัวละครของเพื่อนมาช่วยได้ เนี่ยครับ
いつでも準備 OK だよ。
มันมีทางเดียวแล้วไม่มีทางเลือกอื่น ต้องลุย ครับ แต่ว่าช่วงแรกด่านหนึ่งนี้ก็จะง่ายแล้วก็แป๊บเดียวก็ผ่านแล้ว แป๊บเดียวผ่านแล้วเนี่ยผ่านด่านหนึ่งเรียบร้อย เนี่ย 1-3ผ่านแล้ว เราก็ต่อไปเลยได้รางวัลมาแล้วนี่ นะครับ ได้รางวัลมาแล้วสำเร็จภารกิจไปแล้วหนึ่งแล้วก็รับรางวัลตรงนี้ นี่ รับ นี่ไงรับรางวัลแล้วค่อยๆรับรางวัลเก็บไปเรื่อยๆแล้วรางวัลเสร็จก็กากบาท ก็ไปด่านต่อไปตรงนี้เลย เนี่ยเราเข้ามา ด่านต่อไปเนี่ยตรงนี้ เนี่ยครับ คลิกด่านต่อไปเลย เดินหน้าไปอย่างเดียวเลยทำอย่างอื่นไม่ได้ นะ จัดทีมโอ้ลืมไปนี่เรายังไม่ตั้งขบวนนี่เห็นไหม ตั้งขบวนแบบเชิงลุกเนี่ยเราเอาเชิงรับก็แล้วกัน ตั้งขบวนเชิงรับนะครับ อย่างนี้ โอเค นี่ครับแล้วก็ลุย นะฮะแล้วก็เนี่ยลุยเข้าไป ปั๊บเจอคู่ต่อสู้ ที่ค่อนข้างจะไร้กาจหน่อยแล้ว เอาแล้ว นี่อะไรเอ่ยอ๋อนี่เป็นฉากสนทนาเราข้ามไปก่อนนะครับเพื่อเซฟเวลา นะครับข้ามบทสนทนาไปก่อน ครับแล้วก็ลุยด่านต่อไป เนี่ย ก็ไม่ยาก นะครับด่าน1 1-3 1-4ก็ยังไม่ยาก นะครับ เนี่ย1-4ก็ยังไม่ยาก เนี่ยข้ามบทสนทนาไป แต่ว่าเวลาท่านผู้ชมเล่นถ้าเล่นใหม่เล่นครั้งแรกจริงๆเนี่ยเราไม่ควรข้ามนะครับควรจะอ่านสักหน่อย เพื่อให้ได้อรรถรสที่แท้จริงว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงไปยังไงมายังไงนะครับ แต่อย่างของเราเนี่ยอ่านไปแล้วไง เราก็เซฟเวลาที่ทำเป็นตัวอย่างก็จะใช้วิธีข้ามไปก่อน แล้วก็รับรางวัลนะครับพอผ่านไปหนึ่งด่านก็จะรับรางวัลนะครับ รับรางวัลแล้วก็กากบาทออกไป นะ กากบาทไปเสร็จปั๊บเราก็ด่านต่อไป ด่านต่อไป เริ่มต้น ลุย
いつでも準備 OK だよ。
แล้วก็ลุยด่านนี้ ก็ยังคงใช้ auto ได้นะครับหรือจะใช้ manual เองก็ได้ฝึก manual เราจะให้ตัวละครตัวไหน ใช้ skill เราก็จิ้มเลยเนี่ยจิ้มไปเลยใช้แจ๊สจิ้มแจ๊สเอาไว้ จะจิ้มเรียงไปได้นะครับ1 2 3 4จิ้มเรียงไปเลยแล้วเขาก็จะใช้ skill เรียงไปตามที่เราจิ้มไว้ ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ เนี่ยแจ๊สจะลงมือแล้ว แจ๊สก็จะใช้กระสุน ปืนใหญ่ ลำแสง เปี้ยง ทีเดียวนะ ครับก็ ผ่านอีกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะประมาณนี้ถึงจะทำให้ เราได้เล่น เกม Overhit เต็มรูปแบบก็คือเริ่มต้นเนี่ยจะต้องผ่าน ด่านในเรื่องทั้ง 15 ให้ได้ก่อน นะครับ ก็โอเคนะครับ พอเป็นแนวทางเป็นสังเขปตอนนี้เรากลับ ออกไป นะครับ ตอนนี้เราเพิ่งผ่านมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว นะครับเพื่อนผ่านมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว นะ เนี่ย1/1-1 1-2 1-3 1-4 1-5นะครับ ต่อไปเราก็จะลุยด่าน1-6นะครับ1-6 1-7ไปเรื่อยๆเนี่ยครับไปเรื่อยๆตามนี้ นะ ก็หวังว่า ท่านผู้ชมหรือท่านกับเพื่อนๆที่สนใจจะทดลองเล่นเกมนี้บ้างก็จะได้แนวทาง และได้วิธีการนะครับ จะเล่นได้ง่ายขึ้นไม่งงนะครับ ไม่ต้องมาคลำเอง นะก็สะดวกขึ้นนะตอนนี้เขาเป็นสังเขปเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างก็ โอเคนะนี่พอผ่าน3ด่านมามีจุดสีแดงตรงนี้ นี่ ลืมบอกไปนี่ มีจุดสีแดงเล็กๆตรงนี้ก็คือเขาให้รับรางวัล ผ่าน1 2 3แล้วรับรางวัลนะครับ เนี่ย รับรางวัลคลิกปั๊บ นี่ไงจะได้รางวัลส่วนหนึ่งแล้ว นะครับ เนี่ย ด่านหนึ่งเนี่ยก็จะมีรับรางวัลเนี่ย10ก็รับรางวัล นี่นะครับ รับรางวัลตรงนี้เนี่ย ได้10เนี่ยรับรางวัล แล้วก็20นี่ก็รับรางวัลพอครบหมดทั้ง 1-1 ถึง 1-10 ก็จะได้รับรางวัลอันนี้ เพราะนั้นเคลียร์ด่าน1ไปเสร็จเนี่ยจะได้รับรางวัล3รอบ นะครับได้รับรางวัล3รอบก็โอเคตามนี้นะครับ จะออกไปที่ล็อบบี้กันเนี่ยก็จะเริ่มแล้วเริ่มมีรางวัลให้แล้วมีภารกิจให้มาเห็นไหมฮะ เนี่ยเริ่มได้รับรางวัลแล้ว เริ่มมีความสำเร็จ ได้รับรางวัลจากได้รับรางวัลเป็นเพชรอีกที นี่ เห็นไหมครับรางวัลเริ่มมาแล้ว นะนี่เริ่ม login bonus เริ่มมาแล้วนี่ไง เนี่ย login bonus เริ่มมาแล้ว เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย กิจกรรมก็เริ่มมาแล้วเห็นไหมฮะกิจกรรมนี้เริ่มมาแล้วเนี่ยพอเราเคลียร์ด่านไปเนี่ยกิจกรรมก็จะเริ่มมา เนี่ยยังไม่มีกิจกรรมอันนี้ยังไม่มี นะครับเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆแล้วตรงนี้มันก็จะมีให้มีกิจกรรมตรงนี้เพิ่มมาให้เราเล่นละ แต่ว่าเปิดกิจกรรมไปแล้ว นะครับ โอเคเราลองไปอยู่ที่ล็อบบี้ นี่นะครับก็คือเป็นแนวทางง่ายๆสำหรับการเริ่มต้น นะครับ เป็นอย่างนี้ นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆและผู้ชมทุกท่านที่สนใจจะได้เล่นเกมนี้อย่างสนุกสนานมีแนวทางนะครับไปแบบ สบายๆเรื่อยๆไม่ต้องมานั่งคลำนั่งงงนะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆและสมาชิก และเพื่อนผู้ชมทุกท่านที่สนใจ สนุกสนานกับ Overhit นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ